สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาทำ squishy tag กันค่ะเย้ คือเราไม่เคยทำคลิปไอ้พวก squishy tag เลยนะคะไม่เคยเลย แต่อันนี้บอกก่อนนะคะว่า squishy tag นี่เป็นที่เราคิดขึ้นเองนะคะ ถ้าเกิดซ้ำกับใครก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้คือคิดขึ้นเองจริง ๆ ถ้าเกิดใครเอาไปใช้ก็อย่าลืมให้เครดิตเราด้วยนะคะ ก็ชื่อแท็กว่า Everyday Life Squishy Tag นะคะ ก็ไปทำกันเลย ก่อนดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ใต้ล่างคลิปเลยนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าคำถามข้อที่1นะคะ ก็จะเป็นสกูชี่ที่เห็นแล้วรู้สึกร้อนที่สุดนะคะ แล้วก็จะเป็นสกูชี่ไอติมคาปิบาลาซานะคะ อันนี้เป็นของปี 2010 นะคะ ถ้าเกิดเห็นเนี่ยตัวสกูชี่เนี่ยมันเหมือนของรุ่นใหม่ใช่ไหมล่ะ อันนี้มันเป็นรุ่นเก่านะคะ แต่แท็กไม่เหมือนกันนะคะ นี่ซื้อมาจากงานเซย่าช็อปเลยนะคะ ก็มาอธิบายเหตุผลกันดีกว่าว่าทำไมถึงดูแล้วมันร้อนนะคะ เพราะว่ามันคือไอติมใช่ไหมคะ แล้วเนี่ยมันหน้าร้อนอยู่แล้วถ้าเกิดสมมติเวลาเดินเดินเดินไปเจอร้านขายไอติมเฮ้ยอยากกินไอติมอยากกินไอติมรู้สึกร้อนขึ้นมาไอติมจ้ะแล้วพอเราไม่ได้กินแบบไม่ร้อนใช่ไหม <laughs> บางคนอาจจะเป็นคำถามข้อที่2นะคะสกุชี่ที่ดูแล้วร้อนค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะนี่เป็นแลแล้วนะคะ เป็นของโออิชิค่ะจะมีลายเส้นอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้มันโฟกัสหน่อยละกัน นี่นะคะ นี่เห็นลายเส้นไหมเอ่ย สาเหตุนะคะที่ดูแล้วหลอน คือทุกคนลองดูดูเองนะคะ มันไม่หลอนนะคะ แต่มันน่ารัก แต่ว่าถ้าเกิดทุกคนลองคิดในแง่ร้ายนะคะ คือ ถ้าเกิดสมมุตินะ มันเป็นดอทดอทดอทอะพออะ <laughs> ไม่อยากพูดอะตอนนี้ถ่ายตอนกลางคืนนะคะ พออีอะ <laughs> นะคะ ถ้าเกิดมันกลายเป็นอย่างนั้นจริงๆ โอ้ยน่ากลัวแล้วญี่ปุ่นเนี่ยมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องหลอนๆเนี่ยโอ้โหน่ากลัวสุดๆนะคะ ถ้าเกิดใครเคยอ่านนี่คือเป็นโรคกลัวผออีด้วยนะคะ เป็นโรคกลัวมาก ก็ไปดูคำถามข้อที่3เลยค่ะคำถามข้อที่3นะคะสกุชี่ที่ดูแล้วจินตนาการที่สุดจินตนาการล้ำเลิศอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นยกให้เป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะสกุชี่คัพเค้ก My Melody นะคะ ที่ดูจินตนาการล้ำเลิศคือมันดูไม่สมจริงเลยค่ะคือแบบเอาหัวคิตตี้มาแปะอยู่ตรงคัพเค้กนะคะ แล้วก็วิปครีมมาใส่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 มันใช่คัพเค้กไว้เนี่ย ถ้าเกิดคัพเค้กอย่างนั้นมันก็ต้องเห็นเนื้อคัพเค้กนิดนึงนี่ก็เป็นแบบ ครีมอะค่ะ มันดูแปลกๆอะแต่ถ้าเกิดอันนี้เป็น อันนี้อาจจะเป็นตัว icing ก็ได้เป็นตัววิปครีมนะคะ แต่มันก็ดูแปลกๆอยู่ดีไหมล่ะ คือแบบ มันนูนๆขึ้นมามันแปลกๆอะคือบอกไม่ถูกนะคะ คือว่าไหมว่ามันแปลกๆดูแล้วมันแปลกๆนะคะ ก็ปี 2014 นะคะ มีปลั๊กกี้ให้ด้วย ดูอีกสักรอบแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันไม่โฟกัสนะคะเมื่อกี้ลืมกดให้มันโฟกัสด้วยแหละนี่ก็จะเป็นปลั๊กกี้นะคะ ไม่ใช่ป๊อกกี้นะคะปลั๊กกี้ <laughs> นี่นะคะก็จะเป็นปลาชิ้นสีชมพูด้วยน่ารักคิคุมากนิ่มๆนะคะ slow ด้วย ข้อที่ก็จะเป็นสกุชี่ที่เอาไปทำอาหารแล้วดูน่าจะอร่อยนะคะ ยกให้กับเค้กไอบลูมนะคะ คือถ้าเกิดเราเอาไปทำอาหารเนี่ยแบบ เอาเค้กแบบนี้นะคะไปทำอาหารอย่างเช่น เอาเค้กไปบดบดบดเอาไปตัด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 นะคะ เป็นชิ้นๆ แล้วก็เอาไปใส่กับบราวนี่ก็ได้มันจะอร่อยน่าดูเลยนะคะ เค้กนี่ slow มากแลแล้วนะคะ พูดกี่รอบแล้วเนี่ยว่ามันแลนี่ก็จะเป็นพวก tag นะคะ ไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่ tag หรือเปล่า เฮ้ยขอโทษนะคะที่กล้องสั่นเฮ้ นี่ก็จะเขียนว่า iBloom อาโอยาม่าโอ้ยชอบติดคำนี้อาโอยาม่านะคะ แล้วก็โตเกียวสกุชี่ค่ะ ข้อที่5นะคะสกุชี่ที่ดูแล้วไม่เหมือนสกุชี่นะคะ ยกย่องให้เป็นขวดนมไอบลูมนะคะ เพราะว่า คือมันเป็นขวดนมอะแล้วมันควรที่จะเป็นขวดนมมากกว่าที่จะเป็นสกุชี่นะคะ คือถ้าเกิดสมมติอะมันมีกลิ่นหอมนมด้วยนะคะ ถ้าเกิดสมมติเด็กเด็กไม่รู้เรื่องเนี่ย แบบเด็กตัวเล็กๆไปกิน อุ้ยมันคือนมนี่นะ เกิดอมสกุชี่เข้าไปในอมไปก็ <laughs> อย่างนี้ค่ะ คือมันไม่ควรจะเป็นสกุชี่นะคะ แต่มันน่ารักนะ น่ารัก ขวดนมน่ารักมาก แต่มันดูไม่เหมือนสกุชี่อะ <laughs> คือแล้วเขาทำออกมาให้มันเหมือนขวดนมจริงๆอะมีลีลีด้วยสมจริงมาก อันนี้เลขอะไร เลข30นะคะ10 20 30 40หรือเปล่า หรือเลข50อ๋อเลข50นะคะ10 20 30 40 10 20 30 40ช่างมันเถอะ ข้อที่ค่ะสกุชี่ที่ดูแล้วเหมือนจะมีกลิ่นหอมแต่ความจริงนั้นไม่ใช่เลยค่ะ ยกย่องให้เป็นตัว นี้นะคะ เป็น Hello Kitty มาการองที่มันคือ ถ้าเกิดใครคิดนะคะ อย่างเราที่ตอนแรกยังไม่ได้ คือแค่เห็นภาพค่ะ คิดว่ามันต้องหอมแน่ๆเลยพอได้มากับมือแล้ว ลองดมนี่มันไม่หอมเลย มันกลิ่นแปลกๆนะคะ ผิดแบบผิดกับที่คิดไว้เลยนะคะ ข้อที่7นะคะสกุชี่ที่จิ้มแทนสลามได้ก็คือนี่เลย เป็น ซาลาเปาคิวตี้ค่ะที่จิ้มแทนสลามได้ ถ้าเกิดใครเคยลองบีบมาแล้วแบบเอาออกมาจากนอกถุงนะคะ จะรู้เลยว่ามันนิ่มมากอะนิ่มจนกระทั่งตอนแรกเราคิดว่ามันไม่มีเนื้อฟองน้ำข้างในค่ะ มีแบบแค่เฉพาะไอ้ตัวยางๆตรงนี้ข้างในเท่านั้นนะคะ มีแค่ข้างนอกแล้วเราจะลองมาจิ้มกันดีกว่าเฮ้ นะ จิ้มมันด้วยคือนิ่มมากอะ สมมติเนี่ยมันคือสลามค่ะจิ้ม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  จิ้มสลามค่ะ ไม่มีเสียงด้วยนะ มีเสียงนิดนึงน่ะ นี่ก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะคะ เพราะว่าเสียงมันเบาจริงๆนะ เนี่ยเหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนไหมตอนจิ้มอะมันจะมีรูๆเหมือนตอนเหมือนของสลามค่ะพอจิ้มไปมันก็จะเกิดรูใช่ไหมคะ เนี่ยก็เหมือนกันคือมัน slow มากอะ นี่ค่ะจะให้ดูความ slow ของมันดีกว่าน่า ดูตรงนี้ อ่ะ เนี่ยมันจะมีเสียงนิดนึงค่ะ ไม่รู้เหมือนกันได้ยินเปล่า มันจะมีเสียง <laughs> อะไรสักอย่างประมาณนี้นะคะ เนี่ยคือชอบบีบมากเลยมัน slow นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแรงแล้วด้วยนะคะ นี่จิ้ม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  โอเคก็หมดแล้วนะคะกับ Everyday Life Squishy Tag นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ ก็บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ